ไม่ทานปลาดิบทุกชนิด จะทานได้ต่อเมื่อทำให้ สุกแล้วเท่านั้น
คุณครูจะกล่าวถึงบทความหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นหนังสือจากมหาวิทยาลัย Khon Kaen นะคะ ที่เขากล่าวว่า จังหวัด Khon Kaen ของเรานะคะ มีผู้ที่ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับนะคะ ซึ่งก่อไปให้เกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วในหมู่บ้านของเราใช่ไหมคะ หมู่บ้านของเราก็ใช่ไหมคะ ก็คือ แม่น้ำอะไรบ้างลูก แม่น้ำชี แก่งละว้าใช่ไหมคะ แล้วผู้ปกครองของเราเป็นไงลูก อาชีพ
อสมบ่หลอกต้ม
ตัวใส่ไว้
จงมาเล่าแม่ใหญ่ฟังแม่เอ้ย